จังหวัดพะเยาค่ะ เราได้ทำการฉลองเปิดสาขาใหม่ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษกันเลยค่ะ จัดหนักจัดเต็มไปเลยนะคะ 3 วันเต็มๆเลยค่ะ เริ่มส่งโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 27 นะคะ ไปจนถึงวันที่ 29 ธันวาคม 2567 นั่นเองค่ะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย เมื่อคุณลูกค้าซื้อสินค้าครบทุกๆ 300 บาทต่อหนึ่งใบเสร็จนะคะ ก็สามารถนำบิลใบเสร็จนะคะ มารับรูปมิสเตอร์ DIY แบบนี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็นะคะยังมีเป็นชามสแตนเลสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะบอกเลยค่ะว่ามีจำนวนจำกัดเพียงแค่ 700 ชิ้นเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าไม่ควรพลาดกันเลยจริงๆค่ะ เปิดฉลองสาขาใหม่ครั้งยิ่งใหญ่นะคะ บอกเลยว่าเป็นสาขาที่ 922 กันแล้วนะคะ ว้าวว้าวว้าวมีมากกว่า 900 สาขาทั่วประเทศไทยเลยนะคะโพสต์ทุกทิศทั่วไทยมิสเตอร์ DIY ใกล้บ้านคุณค่ะ เรามีสินค้ามาจัดจำหน่ายมากกว่า 15,000 รายการกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เครื่องมือช่างนะคะ รวมไปถึงอุปกรณ์เครื่องครัวนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะ อุปกรณ์เครื่องเขียนอุปกรณ์กีฬาค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณลูกค้าเรามี